พบกับเรื่องเล่าชาดกที่สอดแทรกโดยข้อคิดคติสอนใจ ในสมัยของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าโดย ตระกูลที่ไม่เคยตายในวัยหนุ่ม ครั้นเมื่อพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณนิโคธารามกรุงกบิลพัส ทรงกล่าวถึงความไม่ทรงเชื่อของพระบิดา ในราชนิเวศไว้ดังนี้ ครั้งนั้นพระเจ้าสุโธทนะมหาราช พระบิดาได้ถวายข้าวยาคูและของเคี้ยวแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับภิกษุบริวารสองหมื่นรูปในพระราชนิเวศของพระองค์ ถวายภัตตาหารเสร็จ จึงได้เล่าให้พระพุทธองค์ฟังว่า เมื่อตอนที่พระองค์ทำความเพียรอยู่ มีหมู่เทวดามายืนอยู่ในอากาศ บอกแก่หม่อมฉันว่า พระองค์สิ้นพระชนม์เสียแล้ว เพราะเสวยพระกายหารน้อยเกินไป พระพุทธองค์ทรงตรัสถามพระบิดาว่า มหาบพิตรพระองค์ทรงเชื่อหรือ พระบิดาบอกว่าหม่อมฉันไม่อยากเชื่อหรอก ยังห้ามเทวดาเสียอีกว่า พระโอรสของเรายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้นโพ แล้วจะยังไม่ปรินิพพานเป็นแน่ พระพุทธองค์ตรัสอีกว่า มหาบพิตร ในบัดนี้ พระองค์จะทรงเชื่อได้อย่างไร แม้ในครั้งก่อน ครั้งที่หม่อมฉันเกิดเป็นมหาธรรมปาลกุมาร เมื่ออาจารย์ทิสาปาโมกเอากระดูกแพะมาแสดง บอกว่าบุตรของท่านตายเสียแล้ว นี่กระดูกบุตรของท่าน พระองค์ก็ไม่ได้ทรงเชื่อ กล่าวกับอาจารย์ว่า ในตระกูลของเหล่านี้จะตายตอนกำลังหนุ่มนั้นเป็นไม่มี ก็เหตุใดในบัดนี้ พระองค์จะทรงเชื่อเรา เมื่อได้ฟังดังนั้น พระเจ้าสุโธทนะมหาราชจึงทูลอาราธนาพระองค์ให้ทรงตรัสเล่าเรื่องราวในอดีต พระองค์ทรงตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ณนครพาราณสี มีตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่งชื่อว่า ธรรมปาล พราหมณ์ตระกูลนี้ล้วนรักษาธรรมกุศลธรรมบทสิบ แม้กระทั่งคนรับใช้ ก็ยังให้ทานรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำมิได้ขาด ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลนี้มีนามว่า ธรรมปาลกุมาร ครั้นเจริญวัยบิดาก็ได้ส่งไปเรียนศึกษาศิลปะณเมืองตักกศิลา ธรรมปาลกุมารได้เรียนกับอาจารย์ทิสาป่าโมก และด้วยความเฉลียวฉลาดอาจารย์จึงให้เป็นหัวหน้าดูแลเพื่อนมนุษย์ห้าร้อยคนที่เรียนมาด้วยกัน วันหนึ่ง ลูกชายคนโตของอาจารย์ได้เสียชีวิตลง อาจารย์และญาติรวมถึงลูกศิษย์คนอื่นๆ ต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจ ขณะที่คนอื่นๆต่างร้องไห้อยู่นั้น มีเพียงธรรมปาลกุมารคนเดียวที่ไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ เมื่อกลับจากป่าช้า บรรดาลูกศิษย์ต่างพากันคุยถึงเรื่องการตายของลูกอาจารย์ ธรรมปาลกุมารที่นึกสงสัยถึงการตายตั้งแต่ยังหนุ่มของลูกชายอาจารย์ จึงได้ถามเพื่อนๆว่า เพื่อนเอ๋ย ที่ว่าพวกเราตายตั้งแต่ยังหนุ่มนั้น เพราะเหตุใดหรือ คนหนุ่มไม่ควรตายไม่ใช่หรือ เพื่อนๆต่างก็ถามธรรมปาลว่า นี่ท่านไม่รู้จักความตายหรอกหรือ ธรรมปาลกุมารได้ตอบว่า เรารู้สิแต่เราไม่เคยเห็นคนหนุ่มตายเลยสักครั้ง เพื่อนๆจึงพูดขึ้นว่า สังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง จะหนุ่มหรือแก่ก็ตายได้กันด้วยกันทั้งนั้น ธรรมปาลกุมารบอกว่า แต่ที่บ้านข้ามีเพียงคนแก่เท่านั้นที่ตาย เพื่อนๆถามด้วยความสงสัยว่าที่บ้านของท่านไม่เคยมีคนตายตั้งแต่ยังหนุ่มเลยหรือ ธรรมปาลกุมารบอกว่าใช่แล้วตระกูลของข้าไม่เคยมี เพื่อนบอกว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร ธรรมปาลกุมารมุสาแน่ๆมนุษย์ทั้งหลายได้ฟังถ้อยคำของธรรมปาลกุมารแล้ว จึงพากันบอกแก่อาจารย์ว่าท่านอาจารย์ ธรรมปาลกุมารบอกแก่พวกเราว่าที่ตระกูลของเขาไม่มีคนตายในวัยหนุ่มเลย เมื่ออาจารย์ได้ฟังอาจารย์ก็เอ่ยว่า เป็นไปไม่ได้หรอกพวกเจ้าเข้าใจผิดไปหรือเปล่า ลูกศิษย์ยืนยันว่าจริง ท่านอาจารย์ไม่เชื่อท่านเรียกธรรมปาลกุมารมาถามดูสิ ด้วยความสงสัย อาจารย์ให้ศิษย์ไปตามธรรมปาลมาเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าว ที่ว่าตระกูลของธรรมปาลกุมาร คนไม่เคย ตายตั้งแต่ยังหนุ่มนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ธรรมปาลกุมารบอกอาจารย์ว่าจริงขอรับอาจารย์ ตระกูลของข้ามีเพียงคนแก่เท่านั้นที่ตาย ครั้นทำพิธีศพลูกชายเสร็จ อาจารย์จึงได้มอบหมายให้ธรรมปาลกุมารดูแลสำนัก และสั่งสอนลูกศิษย์แทนตน ก่อนที่จะออกเดินทางไปพบบิดาของธรรมปาลกุมาร จากนั้น อาจารย์ได้สั่งให้ลูกศิษย์เก็บกระดูกแพะตัวหนึ่งมาล้างเอาใส่กระสอบให้ แล้วให้คนใช้ ถือตามไปยังบ้านของบิดาธรรมปาลกุมาร เมื่อไปถึง ก็ถามพ่อค้าแถวนั้นว่ารู้จักบ้านตระกูลธรรมปาลหรือเปล่า พ่อค้าบอกทางไปทางบ้านตระกูลธรรมปาลแก่อาจารย์ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านธรรมปาลกุมาร อาจารย์ก็บอกให้บ่าวไพร่แจ้งแก่บิดาของธรรมปาลกุมารว่า อาจารย์ของบุตรท่านมาขอพบ บิดาของธรรมปาลกุมารได้เชื้อเชิญอาจารย์เข้ามายังบ้าน และให้บริวารน้ำอาหารเครื่องดื่มมาต้อนรับ เมื่ออาจารย์บริโภคอาหารแล้วทั้งสองจึงได้เริ่มสนทนากัน บิดาของธรรมปาลกุมารถามถึงว่าลูกตนตอนนี้เขาสบายดีหรือเปล่า อาจารย์บอกธรรมปาลกุมารบุตรของท่านเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แต่น่าเสียดายที่เขาต้องตายด้วยโรคอย่างหนึ่ง ท่านอย่าได้เศร้าโศกเลย ผู้เป็นพ่อฟังจบก็ปรบมือหัวเราะเสียงดังลั่น ผู้เป็นอาจารย์ถึงกับถามว่า ท่านพราหมณ์ ท่านหัวเราะทำไม ผู้เป็นบิดาตอบว่า บุตรของข้ายังไม่ตาย ที่ตายน่ะเป็นผู้อื่น ทางอาจารย์ได้เอากระดูกแพะที่นำมายื่นให้แก่พราหมณ์ เพื่อยืนยันตามที่ตนกล่าวมา บุตรของท่านตายแล้วจริงๆ ข้าได้เอากระดูกของเขามาด้วยดูสิ พราหมณ์หัวเราะบอกว่า นี่คงเป็นกระดูกของแพะหรือกระดูกสุนัข ลูกข้าน่ะยังไม่ตาย อาจารย์จึงได้ถามอีกว่า เพราะอะไรท่านถึงไม่เชื่อที่ข้าบอก พราหมณ์ตอบว่า เพราะในตระกูลเจ็ดชั่วโคตรของเรามาแล้ว ที่ไม่เคยมีใครตายทั้งตั้งแต่ยังหนุ่มเลย ท่านพูดปดแน่ๆ คนในตระกูลของธรรมปาลต่างหัวเราะเฮฮาถือเป็นเรื่องตลกไป สร้างความประหลาดใจแก่อาจารย์เป็นยิ่งนัก จึงถามว่าที่ท่านพูดมาเป็นเรื่องจริงหรือ พราหมณ์ตอบจริงสิ ข้าและคนในตระกูลของข้าไม่เคยพูดปด อาจารย์จึงถามสาเหตุเพราะอะไรท่านพราหมณ์ คนในตระกูลของท่านจึงไม่มีคนตายในวัยหนุ่มเลยล่ะ บิดาของธรรมปาลกุมารได้อธิบายถึงสาเหตุที่คนในตระกูลของตนไม่มีผู้ใดตายตั้งแต่ยังหนุ่มว่า พวกเราประพฤติธรรมไม่พูดมุสา งดเว้นกรรมชั่ว ฟังธรรมของสัตตบุรุษ และธรรมของอสัตตบุรุษ ก่อนให้ทานพวกเราตั้งใจดี แม้กำลังให้ก็มีใจที่เบิกบาน เมื่อให้แล้วก็ไม่เดือดร้อนภายหลัง พวกเราเลี้ยงดูสมณะ คนเดินทางไกล วณิพก ยาจก คนขัดสนให้อิ่ม พวกเราไม่นอกใจสามีภรรยา งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ผู้อื่น ไม่ดื่มของเมา บุตร มารดา บิดา พี่น้องสามี ภรรยาทาส คนรับใช้ ก็ล้วนแต่ประพฤติธรรม มุ่งประโยชน์ในโลกหน้า เพราะประพฤติธรรมอย่างนี้แหละ คนหนุ่มของพวกเราจึงไม่ตาย ธรรมปาลกุมารบุตรของเรา มีธรรมคุ้มครอง กระดูกที่ท่านนำมานี้ เป็นกระดูกสัตว์อื่น ลูกของเรายังไม่ตายหรอก อาจารย์ฟังจบแล้วขอขมาพราหมณ์ แล้วกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ ข้าต้องขอโทษท่านด้วย นี่เป็นกระดูกแพะ ข้านำมาเพื่อจะทดสอบใจของท่าน ตอนนี้บุตรชายของท่านสบายดี อาจารย์ได้พักอยู่ที่นั่นอีกสองสามวัน จึงกลับเมืองตักกศิลา ให้ธรรมปาลกุมารได้ศึกษาวิทยาศาสตร์ จบแล้วจึงส่งตัวกลับคืนสู่บ้าน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ